สวัสดีครับ ผม Dj Manga จาก imix นะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งอุปกรณ์ dj นะครับ ที่จะมา Review แล้วก็แนะนำการใช้งานนะครับ เป็นอุปกรณ์ dj จากค่าย Gemini จากฝั่งอเมริกานะครับ ตัวนี้นะครับจะมาเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ คือเป็นเซตชิ้นติดกันเลยนะครับ มีทั้งตัว Player แล้วก็ Mixer ด้วยนะครับ มาในชื่อ Gemini นะครับ ชื่อรุ่นว่า CDMP เจ็ดพัน นะครับ เป็น Media Workstation หมายความว่าสามารถใช้งานแล้วก็รองรับไฟล์เพลง หรือว่าซอสเพลงที่ที่เราจะเอามาเล่นเนี่ยได้หลากหลายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าส่วนต่างๆของ Gemini ตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ Gemini นะครับ ในชื่อรุ่น CDMP รุ่น เจ็ดพัน นะครับ จะสังเกตว่าเป็นอุปกรณ์ dj นะครับที่มาในรูปแบบ all in one เลยคือมีทุกอย่างอยู่ในเครื่องเดียวนะครับ มีอะไรบ้างก็คือมีโหมดการเล่นนะครับเป็นสอง deck นั่นคือ deck A และ B นะครับ รวมถึงมิกเซอร์ที่มีอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ตรงนี้คือชิ้นเดียวเลยนะครับ เราสามารถที่จะพกพาแล้วก็ไปใช้ในงานปาร์ตี้ต่างๆ หรือว่าอีเวนต์ได้สะดวกนะครับ ที่สะดวกนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถที่จะรองรับการใช้งาน cd นะครับ usb แล้วก็ เอส ดี card รวมถึงเป็น มิดี controller ได้ด้วย เราสามารถใช้งานกับซอฟต์แวร์ dj ต่างๆได้นะครับ มี Mixer นะครับที่จะอยู่ตรงกลางใช้งานได้สาม Channel นะครับ รวมถึงเราอาจจะเอา cd หรือว่า Turntable มาต่อพ่วง ใช้งานร่วมกันกับ Gemini ตัวนี้ได้นะครับ โดยการสลับสวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วน Deck Player นะครับ ก็รองรับนะครับ อย่างที่ผมบอกไป cd usb เอส ดี นะครับ รองรับได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็มีช่องอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเสียบ usb drive แล้วก็ เอส ดี card ตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอดิจิตอลตรงนี้ก็เป็นแบบ Touch Screen นั่นคือใช้นิ้วกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะเลือกที่จะดูชื่อเพลงหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับการใช้งานของ CDMP รุ่น เจ็ดพัน ครับ เรามาดูการใช้งานการที่เราจะเลือกเพลงมาใช้งานกับ CDMP ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ วิธีแรกผมจะทดลองใช้งานกับแผ่น cd นะครับ แผ่น cd ก็จะมีช่องเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เสียบแผ่นเข้าไป แล้วก็กด Source Select ตรงนี้นะครับ ว่าเราจะเลือกเพลงมาจากไหน ผมเลือกไปที่ cd นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ชื่อเพลงนะครับ หรือว่าไฟล์เพลงต่างๆ ก็จะแสดงบนหน้าปัดตรงนี้ให้เราเลือกเพลงลงมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะใช้ปุ่ม browse ตรงนี้นะครับ select หมุนเลือกเพลงนะครับ แล้วก็กดลงไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเพลงก็จะขึ้นมานะฮะ นะครับ เพลงก็จะมาแล้วก็ เลือกได้นะครับ หรือว่าผู้เล่นอาจจะใช้เพลงที่มาจาก usb ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็กด select source ไปที่ usb นะครับ เพลงหรือโฟลเดอร์ต่างๆ ก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ สามารถใช้ เห็นไหมครับ ปลายนิ้วของเราเลือกเพลงขึ้นลงบน หน้าจอตรงหน้าปัดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเอาเพลงไหนเราก็ กด ลงไปนะครับว่าต้องการเอาเพลงนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลองดู นะครับ นี่ก็คือการใช้งานอย่างง่ายๆนะครับที่เราจะเลือกเพลงมาเล่นลงบนเครื่อง CDMP เจ็ดพัน ตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูเจาะลึกในส่วนของ Deck Player นะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็ตรงนี้จะเห็นเป็น jog นะครับ jog ก็ขนาดที่ถือว่าถ้าผู้เล่นที่ชอบ mixing แล้วก็ชอบการ Scratch เนี่ย jog ตัวนี้ก็ถือว่า ขนาดใช้ได้เลยนะครับ ประมาณ หก นิ้วนะครับ สามารถที่จะ Scratch ได้กำลังดีเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าถือว่าตรงนี้มันเราสามารถปรับความลื่นหรือฝืดให้กับตัว jog ได้นะครับ สังเกตว่าตรงนี้มันจะไม่ค่อยหมุนนะครับ แต่จะมีปุ่มตรงนี้คือ jog adjust นะครับ ที่เราสามารถที่จะปรับให้มันฝืดหรือลื่นได้นะครับ ตัวนี้ผมหมุนปิดไปตรงนี้คือจะขึ้นคำว่า heavy นะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยหมุนนะฮะ เนี่ย นะครับ มันจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แต่ถ้าผมลองเปิดสุดนะครับ เห็นนะตรงนี้ก็จะลื่นเลยนะครับ เกิดจากจุดเขียวตรงนี้นะฮะ ผมปิดไว้แล้วลองหมุนดู เห็นนะครับ ไม่ค่อยไป แต่ถ้าเปิด เห็นนะ เราสามารถที่จะ spin ได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ ตัว Jog Adjust ตรงนี้นะครับ เรามาดูส่วนอื่นนะครับใน Deck Player เนี่ยก็จะ built in นะครับ Hot Cue มาให้ด้วยนะครับ จะมี สาม Hot Cue ที่เราจะสามารถบันทึก Memory ไว้ได้นะครับ ผมลองกด คิว ที่หนึ่ง เนี่ยนะครับ ลอง Memory Cue ที่สองนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ให้เราสามารถ Memory ได้ สาม Cue Point นะครับ โดยการ กดตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็ถือว่า สะดวกดีในการใช้งานนะครับ แล้วก็ ตัว Gemini รุ่นนี้ก็จะ built in effect มาให้เลยนะครับ ซึ่งการ control effect เนี่ยก็ ง่ายนะครับ คือเราสามารถที่จะเล่นตรงนี้เลือก effect นะครับ ตรงนี้จะมี filter flanger แล้วก็ echo นะครับ โดยใช้ jog เนี่ยเป็นตัว control effect นะครับ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการ control effect ได้นี้เราใช้ jog เนี่ย control drive ของ Effect นะครับ ส่วนค่าของ Effect เนี่ยเราก็หมุนที่ปุ่มตรงนี้เพื่อการ control อ่า Effect ตั้งค่าได้อีกตรงนี้นะครับ นะครับ ใช้สองอันผสมกัน แล้วก็ปล่อยนะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นการ built-in effect ด้วยให้เราได้ใช้งานนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน jog mode อีกเช่นเดียวกันนะครับ คือเราสามารถตั้งจุด start แล้วก็ตอนปุ่มหยุดได้นะครับ ตัวอย่าง เสียงก็ค่อยๆ ช้าช้าช้าแล้วก็หยุดคือเหมือนกับเล่นด้วยเครื่องเล่นแผ่นเสียงหรือ turntable นั่นเองนะครับ ถ้าเราตั้งไว้เงี้ยก็จะค่อยๆออกตัว แต่ถ้าเรา ปิดไว้นะครับ ก็จะหยุดเลยทันที ตัวนี้ให้เราสามารถตั้งได้ครับ ก็เป็นฟังก์ชันเหมือน cd มาตรฐานทั่วๆไปเลยนะครับ แต่นี้เราสามารถใช้แผ่น cd ก็ได้ หรือเอาเพลงมาจาก usb flash drive ก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็น Deck Player ที่ใช้งานไม่ยากนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยครบถ้วนนะครับในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นนะครับ เรามาดูภาคมิกเซอร์ของเครื่อง Gemini รุ่นนี้นะครับ ก็จะมี สาม Channel นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ในแต่ละ Channel เนี่ยเราสามารถที่จะสวิตช์เลือก Input ได้นะครับ คือผู้ใช้สามารถที่จะเอา cd หรือ Turntable เนี่ยเข้ามาต่อพ่วงใช้งานได้นะครับ คือเปรียบเสมือนเรามี Mixer Standalone ตรงนี้อยู่ตรงกลางด้วยอีกนะครับ ก็ถ้าเราจะใช้งานระหว่างสอง deck deck A และ B นะครับ เราจะใช้ลายสองกับสามนะครับอย่างนี้นะครับ พอเรากด play ไปก็จะมีไฟบอกเลเวลด้วย นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไฟก็จะบอกสัญญาณเลเวลอย่างชัดเจนนะครับ สีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับ รวมถึงมี Equalizer สาม สาม band นะครับ Low Mid High แล้วก็ Gain อยู่ทุก Channel นะครับ รวมถึงปุ่ม Master Volume อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไฟแสดงสถานะของ Master ที่ที่ออกไปนะครับ รวมถึง balance ซ้ายขวานะครับ ปุ่ม Headphone นะครับ ปรับความดังในหูฟัง แล้วก็ Q Mix ด้วยเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยสามารถที่จะฟัง เสียงจาก Master แล้วก็ใน Q เนี่ย ในหูฟังได้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเราจะฟัง Q ในหูฟังเราก็กดตรงนี้นะครับ ในแต่ละ Channel ก็จะดังนะครับ ปุ่มก็ จะมีไฟซึ่งเราให้เห็นว่าชัดเจนนะครับ แล้วก็รวมถึงมี crossfade อยู่ตรงนี้ด้วยครับ เราสามารถที่จะปรับ curve สำหรับผู้ที่ เล่นแนว Scratch เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภาคมิกเซอร์ของ Gemini CDMP รุ่น เจ็ดพัน นะครับ ก็ถือว่าครบครันในการใช้งานของ dj ยุคปัจจุบันครับ เรามาดูภาค Input แล้วก็ Output ของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ on off ของเครื่องนะครับ ช่อง Output Master แบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ก็คือเป็นแบบมาตรฐาน คือเราสามารถที่จะไปใช้งานกับระบบ Sound พี เอ ได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็หรือว่าคนที่เล่นตาม Home Use ตามบ้านก็สามารถที่จะ Output แบบสายแบบ อาร์ ซี เอ แบบนี้ก็ได้นะครับ รวมถึงมี Booth Output ให้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง Record สำหรับผู้ใช้ที่จะเข้าไปช่องอัดสำหรับเครื่องอัดนะครับ รวมถึงมีอีกสอง Channel ก็คือ Channel หนึ่งและสอง เป็น เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าให้เราเสียบมาจากเครื่อง cd ภายนอก ก็สามารถใช้งาน Input เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ช่อง Digital Out นะครับ รวมถึง usb MIDI ที่จะเสียบ control กับคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ dj ได้นะครับ ก็จะมีเป็นแบบ MIDI แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะครับ รวมถึงตรงนี้จะเป็นภาค Input ให้เรา Input cd หรือว่า Turntable ก็ให้เราเลือกได้นะครับ รวมถึงช่องไมโครโฟนด้วยนะครับ นี่ก็เป็นภาค In และ Output ของเครื่อง Gemini CDMP เจ็ดพัน ครับ นอกจากที่ Gemini รุ่นนี้นะครับ จะรองรับการเอาเพลงมาจาก cd usb เอส ดี card เนี่ย ตัวนี้ก็ยังเป็น MIDI controller ด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานควบคู่กันกับซอฟต์แวร์ dj ที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันได้นะครับ ยกตัวอย่างผมใช้งานกับโปรแกรม Traktor Pro ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้นะครับ อันนี้ผมจะลองทดสอบนะครับ ใน Deck A เนี่ยเราก็สามารถจะไม่ว่าจะปุ่ม Play Q นะครับ Cue Point นะครับ หรือว่าโหมด Scratch เนี่ยก็ support ด้วยนะครับ รวมถึงมีปุ่ม Sync ปุ่ม Key หรือว่าจะใช้ Pitch เนี่ย ก็ใช้งานได้ควบควบคู่กัน แล้วก็ใช้งานได้ปกติเหมือนกับเรามี dj controller เครื่องหนึ่งนะครับ รวมถึงถ้า deck นี้คุณอาจจะใช้เป็น controller นะครับ อีก deck หนึ่งคุณก็อาจจะสลับมาเป็นตรงนี้ก็ใช้งานควบคู่กันกับ usb Flash Drive ด้วยกันได้นะครับ นี่ก็เป็นข้อดีของ Gemini รุ่นนี้นะครับ ที่ใช้งานได้ทั่วถึงนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ Gemini รุ่น CDMP เจ็ดพัน นะครับ ซึ่งรองรับไม่ว่าจะเป็นการ dj ด้วย usb cd แล้วก็รวมถึงการใช้งานควบคู่กับซอฟต์แวร์ dj ด้วยอย่าง Traktor นะครับ ก็ถือว่าเป็น dj Equipment เครื่องหนึ่งซึ่งคุ้มค่าสำหรับการใช้งานในยุคนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ โอกาสหน้าก็มาดูว่าผมจะนำเครื่องอะไรดีๆจากเครื่อง Gemini มา Review ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ